สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จอร์ดโอเวอร์เฮดกับทีมงานตีลังกายิงมาอีกแล้วครับ วันนี้มาเสนอเรื่องยอดแข้งที่สวมบทบาทผู้รักษาประตูจำเป็นนั่นเองครับ หลายๆ ครั้งนะครับในการแข่งขันฟุตบอลจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ยิ่งถ้ามีอาการเจ็บหรือว่าโดนใบแดงจากตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็ใช้โควต้าเปลี่ยนตัวไปจนหมดแล้วนะฮะพวกเราก็มักจะเห็นผู้เล่นนะครับ ต้องสวมถุงมือแบบจำเป็นครับท่านผู้ชม ต้องอาสารับบทบาทนายทวารขัดตาทัพนะครับ เรามาดูกันว่ามีใครที่มาต่อกันเลยครับกับจอห์นเทอร์รี่เชลซีฮะปี สองพันหก ครับ เชลซีนะฮะบุกไปเยือนเรนดิ้งพวกเขาเจอปัญหาใหญ่เมื่อปีเตอร์เช็คนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียวนะครับ เขาถูกหามเปออกจากสนามฮะก็เลยต้องส่งคาร์โลคูดิชินีตัวสำรองลงมาเฝ้าแทนนะฮะแต่ช่วงท้ายเกมครับขณะที่นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นั้นก็ดันมีปัญหาครับเดี้ยงนอนนิ่งโอ้เดือดร้อนจอห์นเทอร์รี่ต้องมารับบทบาทมือกาวจำเป็นนะฮะเพราะโควต้าสำรองถูกใช้ไปสามคนแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชมเอาล่ะครับมาต่อกันเลยกับจอห์นโอเช่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี สองพันเจ็ด ครับท่านผู้ชมอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเคยรับอาสาทำหน้าที่นายทวารจำเป็นมาแล้วในเกมที่บุกเยือนสเปอร์ที่สนามไวท์ฮาร์ทเลนครับเนื่องจากเอ็ดวินฟาเดอร์ซานนะฮะผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตัวสำรองก็เปลี่ยนครบโควต้าไปแล้วสามคนนะฮะเซอร์อเล็กฟูกุสันชี้นิ้วไปที่จอห์นโอเชครับทำหน้าที่แทนซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับพาทีมปีศาจแดงเก็บคลีนชีทชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ทีเดียวครับ มาต่อกันที่ลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี สองพันแปด ครับท่านผู้ชม ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของพอลสมัตและด้วยความที่ปีศาจแดงนะเปลี่ยนตัวสำรองไปครบแล้วสามคนนะครับและก็ไม่มีชื่อของโอเชซึ่งเคยอาสาเป็นผู้รักษาประตูอยู่ในสนามนั้นทำให้ริโอเฟอร์ดินานด์ทำหน้าที่แบบจำเป็นนะฮะโดยมีภารกิจต้องเซฟจุดโทษของซันลี่มูตาลี่ครับถึงแม้ว่าจะพุ่งถูกทางก็ตามนะฮะแต่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับพี่น้องครับ มาต่อกันอีกคนหนึ่งนะครับกับเฮนรี่เคนครับท็อตแนมฮอสเปอร์ปี สองพันสิบสี่ ครับ สเปอร์นะฮะเปิดถิ่นไวท์ฮาร์ตเลนนะฮะพบกับแอสเตลัสติโพลิสในศึกยูโรปาลีกฮูโกยอลิสนายทวารมือหนึ่งนะฮะดันได้รับบาดเจ็บแล้วก็เปลี่ยนตัวครบโควต้าไปแล้วนะฮะทำให้เคนนะครับต้องอาสามารับหน้าที่ผู้รักษาประตูจำเป็นนะฮะเมื่อแต่งตัวสวมชุดถุงมือเสร็จนะครับเคนก็ต้องป้องกันลูกฟรีคิกให้ได้นะฮะแต่ถ้าว่าครับท่านผู้ชมก็ทำหมูหกนะครับเพราะลูกยิงคู่แข่งซัดไปตรงตัวแต่เคนนะฮะดันกลับทำซองแตกบอลปลิ้นเข้าประตูไปซะงั้นครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับล่วงเลยมาถึงคนสุดท้ายกับไคลวอลเกอร์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปี สองพันสิบเก้า ครับท่านผู้ชมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะรอบแบ่งกลุ่มระหว่างอาตาลันตากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเหลืออีกแค่เก้านาทีจะหมดเวลานะครับแต่เคราดิโอบราโวครับดันวิ่งออกมาตัดฟาวใส่โจชิปอิลิซิปนอกกรอบเขตโทษนะฮะพร้อมโดนใบแดงบราโวนะครับจึงกลายเป็นนายด่านตัวสำรองคนแรกที่โดนใบแดงในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนลีกครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเอเดซองนะครับได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะฮะตั้งแต่ต้นตูซึ่งงานแรกของเจ้าตัวคือการเซฟลูกฟรีคิกของอาเลฮันโดโกเมสแม้ว่าจะรับบอลหลุดมือในจังหวะแรกก็ตามนะครับสุดท้ายลูกเซฟลูกนี้นะฮะก็ช่วยให้ทีมบุกมาเก็บหนึ่งแต้มสำคัญครับท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้แต่ภาวนานะฮะในเกมการแข่งขันทุกนัดอย่าให้มีผู้รักษาประตูเจ็บเลยนะครับสงสารนักเตะมันนะครับเอาละครับวันนี้จอร์จโอเวอร์เฮดกับทีมงานตีลังกายิงนะครับใครชอบก็กดไลค์เหมือนเดิมครับใครไม่ชอบก็กดแชร์ให้นิดนึงนะครับใครคอมเมนต์ก็จะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย